กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ไปจะไป ขี่รถไปเอาพรบรถนะ แล้วก็ขี่รถกลับบ้านเลย อ่ะขับรถ หลังเลิกงานนะ กับแดดร้อนๆ รถผมยังไม่ได้วอร์มเลยนะตอนนี้ ใครเคยวิ่งเส้นนี้บ้างหรือเปล่า Comment หน่อยครับ สีหราชเดโชชัยนะ แดดโคตรร้อนเลย ไม่ได้ตั้งใจมาขี่รถเล่นหรอกจริงๆแล้วก็เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วไงเอารถมาแล้วแล้วก็ใส่มงใส่หมวกอันนี้มาแล้ว ก็เลยอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีคลิปลง <laughs> ไม่มีคลิปลงแล้ว หลังจากเราไม่ได้ทำเบรกมาสักพักนะครับผมแล้วไม่ได้ขี่มานานแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำเบรกหลังมาแล้วกระทุ้งหลังเปลี่ยนเปลี่ยนของ อาร์ ซี บี แล้วก็ มันก็ดีขึ้นเลยอ่ะดีแบบเห็นได้ชัดเลย กระทุ้งก็ดีมากเลย วิ่งร้อยนิดๆที่แบบกดปุ๊บปุ๊บนี่แบบ ความเร็วตกอย่างไวเลยนะ ไม่มีคลิปลงก็เลยลองมาขี่รถเล่นให้เพื่อนๆดูนะ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไปเส้นแมคโคร รถเยอะ นักเรียนเลิกเรียนด้วย แต่ถ้าใครขี่เส้นนี้ต้องระวังอยู่หนึ่งจุดนะผมบอกเลย ที่วันนั้นผมเหวอไปรอบนึงแล้วโคตรเหวอเลยบอกเลย ตกหลุมปุ๊บสะบัดงี้เลย มันจะมีอยู่ด้านหน้าที่หนึ่งอะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ไอ้ตรงมุมตรงโค้งเนี่ย มันจะมีแบบเป็นลูกคลื่นลงเงี้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่อีวันนั้นรถผมไปทางนี้เลย เกือบร่วงบอกเลยขี่มาร้อยห้าร้อยหกอะ โอ้ยเขาทำถนนเลยตรงเนี้ย ต้องระมัดระวังให้ดีเลย เดี๋ยวใกล้ถึงที่เอาพรบ ขี่ช้าๆดีกว่า อืมรถก็ติด แล้วตลออยู่ฝั่งนู้นด้วยโอ้โห น้ำมันกระพริบอีกโอ้โห ชีวิตลาม โอ้โหไม่มีใครใจดีเลย โคตรแรงบอกเลยตรงจังหวะ มานะพี่
ขอเติมไฟครับพี่
โอเคครับ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ตอนนี้เรามาเอาไอ้นี่นะ ไอ้พรบอันเนี้ย ไอ้นี่ผมหมดไปแล้ว รถก็ยังไม่ได้ล้าง ทริปก็จะไป โอ้โห ขอบคุณครับ ผมนึกว่าปิดแล้วนะ สารีบมา <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ <laughs> ปีหน้าไม่เจอกันแล้ว <laughs> อืม งอแงแล้วรถ น้ำมันจะหมดวาย จะกลับบ้านไงดีวะ พอดีน้ำมันผมจะหมดตอนนี้ประเด็นนะ คือ อยากขี่รถเล่นต่อ แต่เงินเหลือแค่หกสิบบาท อยากจะเติมอยู่นะ แต่แบบว่า เออ <laughs> เอาไว้เติมทีเดียวเลยดีกว่า กลับบ้านเลยดีกว่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วดูแล้วว่า โอ้กำลังซิ่งเลย ผมว่า วันนี้ผมดูทรงแล้วไม่ได้ไปแล้วเราบ้างดูแล้วเอ้ย มีจังหวะเว้ย โอ้โห ดีแม็กออกมาอีก อือหือยาวเฟ้ยเลยวันนี้ โอ้ทางนู้นอุตส่าห์ว่าง โอ้โห ถ้าเราไม่ตัดอย่างเงี้ย ไม่ได้มารู้แล้วว่า นั่นแหละห้าโมงกว่าแหละ นี่ สดดีจังเลย สดจนแบบว่าไม่อยากจะให้ให้ดังแล้วผมตอนเนี้ย มันบ่อยไปโหปัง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  ไฟจะลุกหลังมันไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> ตอนนี้เราต้องจดใจจดใจจ่อกับไฟเบรก หกล้อดีๆ เดี๋ยวน่าจะทิ่มเอา เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวข้างหน้าละเลี้ยวขวาด้านหน้านี้ละ ไม่รีบแล้วตอนนี้ โอ้สิบล้อข้างหลังก็รอ <laughs> ไปหกล้อข้างหลังก็ตามมาเออ เขามาด้วยกันด้วยเนาะเรามาอยู่กลางเขาว่าเป็นแซนด์วิชแน่นอนเลย อย่าบอกว่าพี่ชายจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ โอ้โหเลี้ยวตามกันอีกโอ้โห จัดไป อย่าไปหยองไปด้วยกัน คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรละ โอเคเนี่ยเพื่อนๆนะครับผมเพื่อ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรหรอกแค่จะมาอัปเดตเพื่อสถานการณ์นะครับผมว่าผมยังอยู่ในช่องนี้อยู่นะ <laughs> ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนแค่จะบอกว่า เออ เดี๋ยวจะมีทริปใหญ่ที่ผมจะต้องไปอีกหนึ่งทริปนะครับผมก็เลยกลัวจะแบบว่าเพื่อนๆหาว่าหายไปจากช่องนะ ก็เลยเอาเอาที่เอาคลิปนี้มาแทรกก่อน เอามาแทรกก่อนเพื่อเพื่อที่จะ ไม่ให้รอ คลิปอื่นๆนานนะ ผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับผมครับผม <laughs> โอเคผมไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผม คลิปหน้าเจอกัน